ทอดวิทยาการต่างๆ ในอาณาจักรอยุธยา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านพบกับดิฉันนางสาวจารวีหมิงช่วย
ซึ่งได้ส่งผลทำให้ อาณาจักรอยุธยาในสมัยนั้น
น้องอันดาอีกแล้วนะคะ
มีความร่ำรวยเป็นอย่างมาก
วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมปีพศ
ในขณะที่การทหาร
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
จากที่เคยเข้มแข็งในสมัยแรกก็อ่อนแอลงเรื่อย
ซึ่งเป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกค่ะ ในวันนี้น่าจะพาทุกท่านไปรับชมอะไรบ้างนั้นตามนำมาเลยค่ะ
จนในปีสองพันสามร้อยสิบ ชาวอังวะได้เข้ามารุกรานและทำลายอาณา
วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี ทหารไทยทุกหมู่เหล่าต่างรู้ถึงความสำคัญของวันนี้เป็นอย่างดี เนื่องจากวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย และวันกองทัพบก โดยจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงกระทำยุทธหัตถี และนำเหล่าทหารปกป้องแผ่นดิน นับเป็นการยุทธที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนหลายเหตุการณ์ที่บุรพกษัตริย์ และบรรพชนทหารกล้า ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญ เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยให้เป็นมรดกของชนรุ่นหลังมาจนถึงทุกวันนี้ ทางกองทัพไทยจึงได้กำหนดให้วันดังกล่าว เป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกค่ะ โดยในวันนี้ทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด และกองพลทหารราบที่ หก ได้ร่วมกันจัดพิธีทางศาสนา เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษและวีรชนทหารกล้า ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ในสมรภูมิรบต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญในวันนี้ผู้ที่บรรจุรับราชการทหารใหม่ทุกนาย จะร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ซึ่งแสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมและประเทศชาติ ด้วยความทุ่มเทเสียสละ ซึ่งจะจัดพิธีโดยพร้อมเพรียงกันในหน่วยทหารทั่วประเทศค่ะ
ก็สิ้นสุดลงไปอย่างสมบูรณ์และสง่างามมากๆเลยนะคะสำหรับพิธีในวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมอะไรบ้างนั้น ไว้คอยติดตาม อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้อันดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งโลกเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่